นรกทีมเยือนของภาคอีสานครับมาก็ไม่เคยมีใครเอาแต้มกลับไปได้ นอกจากหนึ่งแต้มก็หวังว่าจะได้ขึ้นทีสองเร็วๆนี้ครับผม
มาช่วยกันเลย หนึ่งสองสาม หมดเวลาการแข่งขันครับศรีสะเกษยูไนเต็ดครับเอาชนะมหาสารคาม เอสบีที เอฟซีด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ศรีสะเกษยูไนเต็ดครับลงไป ครับน้องๆนักเตะทุกท่านนะครับที่ร่วมกันวิ่งแบบลืมตายมากวันนี้ชอบมากชอบจริงๆเอาปรบมือ